สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายแบบสุดๆเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเรามาทำต้มจืดไข่โค้งนะครับผมทำง่ายมากครับผมวัตถุดิบเนี่ยน้อยแค่มีไข่แล้วก็มีผักนิดหน่อยก็สามารถทำเมนูนี้ได้แล้วก็อร่อยด้วยนะครับผมง่ายด้วยประหยัดด้วยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยครับ ต้มจืดไข่โค้งก็เป็นเมนูที่ง่ายสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับผม วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับแล้วก็มีไข่ไก่นะครับผม หั่นให้เรียบร้อยครับสำหรับต้นหอมแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะครับไข่เป็ดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมใครที่ชอบทานไข่เป็ดก็ใช้ไข่เป็ด สำหรับท่านที่ชอบทานไข่ไก่ก็ใช้เป็นไข่ไก่นะครับ หั่นผักเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาตอกไข่ใส่ถ้วยเตรียมเอาไว้เช่นกันนะครับวันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่หกฟองครับ ใครที่มีสมาชิกมากสามารถเพิ่มไข่ได้ตามความชอบของเราได้นะครับผม อันนี้ผมทานกันแค่สองคนนะครับก็เลยทำแค่หกฟองนะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นก็ใช้ส้อมนะครับตีไข่แดงนิดหน่อยแค่พอให้ไข่แดงแตกนะครับผมไม่ต้องตีผสมกันกับไข่ขาวนะครับผมเอาแค่นี้พอครับ จากนั้นเราก็มาลงมือต้มกันเลยครับน้ำเปล่าเราใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะครับหรือว่าถ้าใครใช้ไข่มากกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้นะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนครับจะเป็นซุปหมูก็ได้ซุปก้อนไก่ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับผม ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวประมาณสักสองช้อนครับถ้าใครใส่น้ำมากกว่านี้ก็เพิ่มซีอิ๊วขาวนะครับตามสัดส่วนของน้ำด้วยนะครับผม แม่บ้านผมบอกว่ากลัวจะไม่นัวนะครับก็เลยขอใส่ผงปรุงรสลงไปอีกสักหนึ่งช้อนชานะครับผมท่านใดที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ลงไปก็ได้นะครับเพราะว่าเราใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนแล้วอันนี้ผมทานกันยังไงผมก็ถ่ายให้ดูแบบนั้นนะครับ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็รอให้น้ำเดือดครับจากนั้นใส่ไข่ที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยครับ ไข่นะครับก็ตีเฉพาะไข่แดงนะครับที่บอกเอาไว้ข้างต้นนะครับผมไม่ต้องตีไข่ขาวผสมกันนะครับเวลาใส่ออกมาไข่สุกเนี่ยก็จะออกมาสวยนะครับจะมีไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวแยกกันอย่างชัดเจนออกมาก็จะสวยงามน่าทานแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ไข่แดงและไข่ขาวก็จะแยกกันนะครับผมน่าทานเลยครับ ใส่ไข่ลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมแล้วก็ใบขึ้นช่ายลงไปปิดท้ายได้เลยครับ ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมง่ายไหมครับสำหรับต้มจืดไข่โค้งแบบง่ายๆเลยครับผมเมนูนี้ถือว่าง่ายแบบสุดๆแล้วนะครับผมเวลาที่เรายุ่งนะครับกับงานหรือว่าไม่มีเวลาเนี่ยมีไข่แล้วก็มีผักชีมีต้นหอมสักนิดหน่อยเราก็สามารถทำเมนูนี้ได้แล้วนะครับผม อร่อยง่ายประหยัดแล้วก็น่าทานด้วยนะครับผมตักใส่ถ้วยแบบร้อนๆเดี๋ยวมาทานพร้อมๆกันเลยครับ มาแล้วครับผมต้มจืดไข่โคล้งเมนูเร่งด่วนของเราในวันนี้นะครับประหยัดด้วยอร่อยด้วยนะครับใครที่ชอบอะไรที่ง่ายประหยัดอร่อยทำไวได้ทานไวก็ต้องเมนูนี้นะครับผมต้มจืดไข่โค้งใครชอบลองไปทำทานกันได้นะครับผู้ใหญ่ทานได้ลูกๆก็ชอบนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับก็ ซดน้ำก็คล่องคลอดีนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ